สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กินไปทั่วครัวลุงหมูครับ มา มื้อนี้มา สิพามากินบักม่วงเด้อครับ <laughs> บักม่วงมันวายไปแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังเหลืออยู่นะครับ ครับ นี่แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้ น้ำปลาหวานครับ แต่แซ่บคือหยังนี่ โอ้ย น้ำลายไหล ลองดูก่อน ม่วงน้ำปลาหวานครับ ได้ โดนนะครับ บ่ได้กิน สุดยอด สุดยอด ยามมันวายแล้ว เฮาจั่งอยาก ยามมันเหลืออยู่หลายๆ บ่ใครได้อยากปานใด มันหยุดครับ อันนี้แจ่วพริกบองครับ อันนี้ก็เด็ดคือกันเด้เนี่ย เหนียวตุ้ยๆ อยู่ แต่ว่าเอาใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อแล้วครับ ได้ แจ่วบองบ้านเฮานะครับ ตบท้ายด้วยผลไม้ <laughs> บักฮุ่ง บักลำไย อ้ายเพิ่นเอามาให้ บักฮุ่งอยู่ข้างบ้านเจ้าของนี่แหละครับ ปลูกเอง บ่คักเลย ลองผสมกันดู ผสมกันสองสูตร อันนึงเค็ม อันนึงหวาน ในก็บ่เอาออกเลยครับ เห็นบ่ในมันเนี่ย ใส่นำกันไปเลย ข้าวเที่ยงบ่ต้องกินละมื้อน่ะ คาดว่า หลายๆ อย่างนี่ครับ <laughs> ก็สิอิ่ม ในมันก็แซ่บอีกอย่าง บักม่วง เห็นนั่นเขาเจ้าขายอยู่ข้างทางครับ เป็นเดือนแล้วเด้อพี่น้อง บ่ได้ลงมาเดือนสองเดือนแล้ว <laughs> บ่รู้ว่าทางยูทูบเพิ่นสิปิดกั้นการมองเห็นบ่เด้อ <laughs> ยากงานหลายครับ ยอดไลค์ก็บ่เพิ่ม ยอดหยังก็บ่ขึ้น แล้วก็ เอ้า เริ่มขี้คร้านแล้วตัวบาดเนี่ย ก็เลยคิดเห็นพี่น้องที่เพิ่นเคยกดไลค์กดหยังให้ครับ กดติดตามให้ ก็เลยต้องมาเฮ็ดสู่หมู่สู่พวกได้กินให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ บอกกับติดๆ ขัดๆ <laughs> คือยังผู้เริ่มหัดเฮ็ดใหม่ <laughs> สิ 2 ปีแล้วครับ ลุงหมูเฮ็ดมา เดือนมกรา มกราเมื่อกี้นี่ ครบปีหนึ่งครับ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์หยังก็จะเฮ็ดนำเพิ่นอยู่ แต่ว่าเฮ็ดนำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นตัวตนของเจ้าของครับ เอา เนี่ย เอาจั่งซี้ล่ะ กินไปพร้อม มื้อนี้มีข้าวโพดมาพร้อม สิกินหมดบ่ มาเด้อพี่น้อง ไผบ่ทันได้กิน ต้องจม จมขึ้นมาใส่ใต้คางโลด เด็ดคือกันเว้ย ทั้งหวานทั้งเค็มใส่กันโลด ใส่กะปิลงมา ในมันเลย แนวเพียวๆ คือฝาดแท้เนาะบาดเนาะ โอ้ ฝาด ฝาดคักครับ คันกินแนวเพียวๆ ฝนกะตกแน่บ่ตกแน่ ตกแต่อยู่ในเมือง แต่ว่ารอบๆ นอกบ่ลงเลย สงสัยฝนจะไปห้ำใบโสนดอยู่ในเมืองวะ <laughs> ใส่ตู้เย็นไว้หลายก็แข็งครับ เฮ็ดมาใหม่ๆ นะโอเคอยู่ แข็ง กุยใส่กันครับนะ ต้องผสมกัน โอ้ ส้ม ส้ม เขาเจ้าว่ากินส้มอยู่เลยเนาะ ช่วงนี้อาหารการกินก็กินลำบาก กลางค่ำกลางคืนก็บ่มีผู้ใดเที่ยวหรอกครับ อุดรธานีบ่ได้ล็อกดาวน์ แต่ว่าก็หนักอยู่คือกันครับ รถตู้สองสามคันมาจากกรุงเทพฯ มีแต่ผู้ติดเชื้อครับ ให้กำลังใจกันนะครับเด้อ 19 คนแล้วเด้ สู้ๆ คุมื้อก็กินอันนี้แหละครับ วิตามินซี 100 เปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยๆ ให้มีสารอาหารนะ <laughs> นั่นรักษาบ่ได้ บ่รู้คือกันนะว่ามันมีสารอาหารอยู่ในร่างกายนะ จั่งนั้นเนาะ ความย้านของคน มา ดูกันต่อ ก้อยก็กินบ่ได้นะ ทางอำเภองัวตายทั้งหลาย เสียวอยู่เด้อ ว้า เด็ดอยู่ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องนะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ลุงหมูแหน่เด้อ คอมเมนต์ให้แหน่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็น้อยใจอยู่เด้อ <laughs> นี่ผู้ติดตาม 1,000 กว่าคน แต่ว่าแฮ่งยอดวิวน้อยๆ หนึ่ง พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็สิเห็น เพิ่นก็สิเบิ่งอยู่น่ะ แฮ่งสิเปิดผ่านนะครับเนาะ เบิ่งกันจักนาที 2 นาทีแหน่เด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย เอา พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ